ขอบคุณมากครับนี่คือช่วงสนทนาในรายการตีสิบครับท่านผู้ชมครับแขกรับเชิญในช่วงสนทนาในวันนี้เป็นระดับผู้บริหารทั้งสี่ท่านครับเจ้าของบริษัทลักซ์หกหกหกผู้ผลิตรายการโทรทัศน์ดีๆมากมายครับล่าสุดพวกเขาทำธุรกิจใหม่คือนิตยสารโอ้โหนิตยสารบันเทิงน้องใหม่ของวงการบันเทิงครับฉบับนี้ครับนี่นะปกสวยงามมากนะฮะทั้งคุณแม่แสนสวยทั้งสามคนพร้อมทั้งลูกๆอีกสี่คนนะครับ
ชนะค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีอีกที
สวัสดีครับ
นะอะไรอะไรนั่นยังไงครับเมาแต่เช้าเลยเหรอครับ
และไอ้เตี้ยนี่ใส่แว่นทำไมอะครับ
ถอดก็ได้
ถอดออกซะเออโอ้งั้นใส่เลยดีกว่า
เดี๋ยวนี้ลุกเลิกอะไรเขาต้องดูแลฮะประดิษฐ์ประดอย option เขาเยอะติดตัวเต็มไปหมดเลยฮะแต่งยิ่งมากยิ่งเหมือนโกตีขึ้นทุกวันครับ
อ๋อเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวนี้ต้องเอาลูกโป่งไปผูกไว้ข้างบน
อ๋อนี่เป็นอันนี้
หมอน
ผมไปเห็นที่อิตาลี
อิตาลีหรือแหนมป้าย่นครับ
อิตาลีแถวแถวมิลานฮะแล้วเขาปลูกกับนางแบบผู้หญิงแล้วผมก็เลยเอามาทำเลียนแบบอะไรอย่างเงี้ยฮะ
โอ้นี่มาจากอิตาลีเลยนะฮะ
แต่ใครๆก็บอกเหมือนไส้อั่วนะฮะพี่
แต่สีมันแปลกๆ
พี่เชื่อไหมฮะถ้าไม่มีไอ้นี่นะหอยตายเลยนะถ้าถอดมาเนี่ยหน้าตาอุบาทเลยนะฮะ จริงๆชีวิตเขาอยู่ได้ด้วยไอ้ไอ้แหนไอ้แหนมเนี้ยเนี่ยจริง
ๆแล้วก็ผมที่ไม่ไม่ได้สระไม่ได้ซัก
สระครับพี่สระครับสระครับพี่สองวันทีนึงฮะ
dreadlock นี่มันเกิดขึ้นอันเนื่องมาจากการที่ผมมันสกปรกแล้วเราไม่
ไม่ใช่
สระผมไม่ใช่
ถอนคำพูดคำว่าสกปรกนิดนึงครับ ควรจะใช้
ไม่ได้พูดถึงอันนี้พูดถึง dreadlock ทั่วๆไป
อันนี้ไม่ใช่ได้หวีครับพอไม่หวีแล้วมันก็จะขดเป็นขดเป็นอ่าเป็นก้อนๆแบบนี้
เดี๋ยวได้กลับมาถามตะกี้นี่ออกออกชื่อไป ในปัจจุบันเรายังต้องออกเสียง เออออกเสียงชื่อของน้องแหม่มว่าคัทยาแมคอินทอชอยู่ใช่ไหมฮะ ไม่ใช่กระจ่างเนตรหมายความว่า
ได้ค่ะกระจ่างเนตรก็ได้แมคอินทอชก็เป็นที่หลายๆคนรู้จักใช่ไหมคะกระจ่างเนตรก็เป็นนามสกุลของสามี
ซึ่งจดทะเบียนเรียบร้อย หรือว่าอย่าง
เรียบไม่
อ่าโอเค
เรียบร้อย
โดยโดยโดยนัยยะางนิตินัยว่ากันนะฮะ
ท
ไม่ถามหอยเหรอครับว่านึกยังไงถึงใช้อุดมนาคนะฮะ อุดมนาค
ไม่คิดว่าจะต้องถาม
แล้วไม่คิดจะถามว่าทำไมต้องศิลาชัยบ้างเหรอ
เออ
ศิราชัยเป็นนามสกุลที่เขา ยกย่องมาให้นะครับในสมัยรัชกาลที่เท่าไหร่จำไม่ได้
งงแล้วงง
พยายามพยายามนะสี่ท่านนี้ไม่ได้ออกรายการร่วมกันมานานแค่ไหนแล้วนั่งร่วมกันอย่างนี้ในรายการของคนอื่น
โอ้โหหลาย
สิบปีครับ
เลยฮะ
ประมาณ
เพราะคือไม่มีคนเชิญนะฮะ
แหมมี
ถือว่า
ตอนตอนตีสิบโทรมาพวกเราเฮ้ยได้ออกตีสิบแล้วเว้ย
เวอร์เวอร์เวอร์
จริง
เราก็เชิญไปตั้งหลายครั้งวิลลี่มาไม่ได้
ออกด้วยกันเลย
เลยฮะ
นี่ครั้งแรกในรอบสิบปี
โอ้โหแหมรู้สึกเป็นเกียรติมาก
ไม่ทางเรารู้สึกเป็นเกียรติมากกว่า
ขอบคุณนะ
ได้มีโอกาสมา
ของผมรู้สึกขาดเงินฮะเลย เพราะช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์ฮะ
งานนี้ก็คือ
เอ้าเปลี่ยนเรื่องพูดตกลงไม่ได้เหรอฮะ
อะไรฮะ
ค่าตัวไม่ได้
ไม่ได้อยู่แล้ววันนี้
เขาเขาคาดหวังไว้เยอะมากเพราะเมื่อเช้ามาเนี่ยเขาเติมน้ำมันอยู่ที่ปั๊มข้างๆเนี่ยนะครับแล้วก็แล้วก็รูดบัตรไปบัตรไม่ผ่านนะฮะ พกตังค์อยู่สองร้อยครับทุกวันนี้ยังติดตังค่าค่าน้ำมันอยู่ที่
เมื่อเช้าติดค่าค่าน้ำมันที่ปั๊มเชลข้างข้างหน้าออฟฟิศ
ท่านผู้ชมฮะนี่เป็นเรื่องจริงนะครับเปิ้ลไม่มีเงินจ่ายค่าน้ำมันรถ
ครับ
เกิดอะไรขึ้นฮะวิลลี่
ก็มีตกพกตังค์อยู่สองร้อยแล้วก็รูดบัตรซะเต็มแม็กไปแล้ว
ก็คิดดูฮะทำรายการทีวีมาสิบปี
ครับ
ฮะนี่ไม่มีเงินเติมน้ำมัน คือถ้าเพื่อนไม่โกงก็คงมีเงินเติม
เอาแล้วเอาแล้ว
หอยทำไมไปทำอย่างนั้นกับพี่เขาอ่ะ
ปันผลก็ไม่เคยนี่ยังสงสัยอยู่เลยเอ๊ะทำไมเราจนอยู่
เอายังไม่ได้เหรอ
โอ้ยหอยนี่นะโอ้โห ไม่อยากจะเล่าคนนี้รวยที่สุดนะฮะใน
จริงว่าในบริษัท
ใช่ฮะ
จริงว่าคนนี้โดยกิจวัตรประจำวันของเขาเนี่ยที่บริษัทนี่เขาเขาทำอะไรยังไงให้บอกว่าพาลูกน้องไปเลี้ยงทุกวันเลยวิลลี่
ครับครับ
โอ้ยเลี้ยงลูกน้องไม่เท่าไหร่พี่เลี้ยงนกเงือกด้วย
เฮ้ย
โอ้โหพี่ ไอ้บ้า
นกเงือกนี่คน
นกเงือกเลยเรียกหน่วยเป็นคนแล้วกันเลี้ยงเลี้ยงนกเงือกอยู่เจ็ดคน
อ่ามีแฟน
แต่ละคน
เจ็ดคนเหรอ
สวยราวนกเงือกตีปีกปั๊บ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  วันนี้พี่หอยเลี้ยงข้าวอีกแล้วปั๊บปั๊บปั๊บ
เดี๋ยวท่านผู้ชมจะงงว่าเรื่องไหนจริงเรื่องไหนอ่ำ
ครับ
เออเดี๋ยวจะงงเดี๋ยวท่านผู้ชมไม่มีโอกาสถาม
คือหอยเขาไม่เป็นคนไม่มีแฟนเนี่ยฮะ
ครับ
เคยได้ยินไอ้นิทานเรื่องเอ่อสโนไวท์ทั้งเจ็ดกับคนแคระไหมฮะ
สโน สโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ด
ฮะคนแคระทั้งเจ็ดกับสโนไวท์
เออ ไอ้สโนไวท์เจ็ดคนครับ กับมันเนี่ยแหละ
คนกับคนแคระคนเดียวโอ้โหอะไรอย่างนี้เหรอฮะ
ผมผมเชื่อว่า การเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยมันมามาถึงยุคหนึ่งที่เมื่อก่อนเนี่ย ผู้หญิงอาจจะชอบผู้ชายที่อาจจะดูดีดูหล่อไปไหนมาไหนออก ออกงานด้วยกันได้ปัจจุบันนี้
ดูหน้า
ดูหน้า
ปัจจุบันนี้เทรนด์ได้เปลี่ยนไปชอบอะไรที่ที่ขำน่ารักนะฮะ
อารมณ์ดี
อารมณ์ดีสร้างสีสันให้กับชีวิตเหมือนสมัยก่อนเราชอบเลี้ยงโกลเด้นรีทรีเวอร์ปัจจุบันเราหันมาเลี้ยงปั๊กอะฮะ
โอ้โหนี่เทียบเปรียบเป็นหมาเลยเนี่ย อ๋อถึงขนาดนั้นโอ้แต่ปั๊ก
มันมีปัญหาอะไรล่ะครับกับคนหน้าตาแบบอย่างนี้สักคนหนึ่งที่มัน
หล่อเลือกได้ครับหล่อเลือกได้จริงครับ
ไม่แต่ผมว่าไอ้หน้าตาไม่เท่าไหร่แต่คารมสิที่ต้องดูฟังไป เราก็คุยโทรศัพท์
ฮัลโหล แกยินแย่ฮัลโหล ทำอะไรโอ้พี่ประชุมอยู่จ้ะ
คนก็นั่งประชุมหน้าเครียดนี่
กินข้าวยังคะ
สอบสอบผ่านไหมสอบผ่านไหมฮัลโหลสอบได้ไหมทำข้อสอบได้ไหม
ฮัลโหลได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไป
ท่องได้หรือยังอะ เอ บี ซี ถึง Z
ไม่ได้ขนาดนั้นหรอก
เลยแล้วกินข้าวด้วยนะกินข้าวดิสุขภาพไม่ดีนะจ๊ะจุ๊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 
นี่เวอร์ป่ะนี่เวอร์ป่ะ
ประมาณนี้แหละคนเราเวลามันมันพูดโทรศัพท์ให้มันดูเครื่องใช้อ่ะแค่พอรับปุ๊บของผมประจำเลยก็แค่นี้นะ อ๋อเหรออาจจะอาจจะ อะไรอ่ะโอ้ยอะไรอย่างนี้เป็นต้น
นี่มีจริงๆครับ
มีมีจริงได้ข่าวว่าวันที่เปิดโอ้โหนี่ก็คือวันที่มีรถไฟหลายขบวนชนกันด้วยใช่ไหมสำหรับเขา
โอ้ยปกติรถไฟมันจะอยู่รางเดียวกันใช่ไหมฮะนี่มีชั้นบนชั้นล่างฮะโอ้โหชนกันยับเยินเลยฮะมีเล็งกันมาจากข้างบนข้างล่างเห็นโอ้โหโอ้โหมีสะกิดเออเออข้างบนข้างบน
เซ็นทรัลเวิลด์ที่เซ็นทรัลเวิลด์
อะไรแล้ว
อะไรเฮ้ยรับไว้สถานที่สถานที่เปิดตัวหนังสือเปิดตัวหนังสือฮะอุ้ยคนมาเต็มชั้นสองนี่คนพืบเลยชั้นสามคนพืบชั้นสี่คนพืบพวกเราก็ดีใจตื่นเต้นเจอใครหอยก็ไอ้ดีใจตื่นเต้นพอหลังไมค์ปุ๊บ หันไปข้างซ้ายมีผู้หญิงถือช่อดอกไม้ให้ เฮ้ยเขาน้องเข้ามาก็ดี เออ
ข้างบนมีเหยี่ยวอีกสองมีเหยี่ยวอีกสองอยู่ข้างบนเล็งลงมา
ข้างบน ข้างบนอีกคนหนึ่งเราก็วิ่งโอ้ยชนกันยังไม่เท่าไหร่เออนู่นนี่ มาทุกทิศมาสี่ทิศข้างหลังนี่เตี้ยเครียดเลยเตี้ยเครียดเลยฮะ
บี ทู เอส บี ทู เอส
อ๋อเหรอ
ไฟใต้ดิน
แฟนคลับเขาเยอะแฟนคลับ
บี ที เอส
บี ที เอส
บี ที เอส มาร้านหนังสือ
บี ที เอส มาร้านหนังสือ
ขอบคุณครับคุณครับคตยาผมเนี่ยก็เหมือนว่า บี ทู เอส นี่ก็เป็นเป็นเป็นรถไฟ ไม่น่าผมไม่บอกเออเดี๋ยวผมจะไปขึ้นรถ บี ทู เอส ที่ไปซื้อหนังสือเลย
ไอ้บ้าร้านหนังสืออะไรมันจะชนกันได้
แฟนเขาก็ไปแฟนเขาก็ไปก็ถือช่อดอกไม้แต่ตัวเอียงอย่างเงี้ย